ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้นะครับผมก็เป็นการ Battle ระหว่าง Nubatama นะผมเป็นสาย Legion นะผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะผมกับ Royal Paladin นะครับ สาย Alfred Exiv ผสม Thing Saver นะครับผมนะ Thing Saver ผสม Alfred นั่นแหละนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยเราสับกันไปแล้วนะครับผมมา1 2 3 4 5
จะเปลี่ยนดี ยังไง
เปลี่ยนใบเดียวพอครับ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่
ไม่เปลี่ยนเนาะ โอเคอะ สับแล้วสับแล้วมาจูคืน โอเคได้อยู่ ครับผม โอเคมาเป่ายิงชุบ เริ่มไป
พี่จะไปทำอะไรกับกล้อง
นะ ดูมุมไงดูมุม
ไปเลยครับ
ก็เทิร์นจั่วนะครับ โอเค ไลท์ คอเลส
คุณสวยด้วย
อ่ะ ตีครับ
โนกาครับ
เช็ค
ลืมพลังแวนจุ
อือฮึ
เข้าเทนจั่ว อ่ะไลท์ตัวนี้ก่อนเลย
อ่ะบายเนาะ
อ่ะตัวนี้ต่ออีกตัว ไม่ไหนไม่ไหน14แวนการ์ดครับผม
14ไว้ก่อนเข้ามา
เน้นหวังผลไว้ก่อนคีแวนพลังข้างครับ
อือฮึ เช็ค1 5,000แวนจั่วหนึ่ง
ไปทั้งคู่เลย
ดีมีคนถมหลุมให้เราแล้วดีใจจังเลย
14แวนการ์ด
สี่แวนการ์ดเข้า
ผ่าน
ไม่มีการ์ดสแตนนะครับดอ
ขอแค่เพียง5,000มันไม่มีอีกเลย เขาหาอะไรของเขาวะเนี่ย
นะ หาดีเอ็น <laughs> ตีข้างครับ อ่ะ ตีแวน 9,000 5,000 จั่วครับ อือฮึ
9,000เลยครับ
5,000 ครับ
18วันการ
มิด
เดี๋ยว เช็คเช็คเช็คไม่มีอะไรเลย อะไรเลย
แตนครับ ดอ ไลท์ เจียนครับ 1 2 3 4 ไม่ ยังไม่ใช้เจ้าดีดีกว่า 4 1 2 3 4เรียกบัสเบดออกมา แล้วก็ skill ตัวนี้
อ่า
เขาหนึ่ง
ความ
เรียก หนึ่งตัวออกมา trigger นะ
อ่าฮะ
อ่ะ เฮ้ยแป๊บนึงเรียกตัวนี้เหรอ ไม่ เอ้ยถูกแล้วเรียกตัวนี้ถูกแล้วโทษคอ แล้วก็ เรียก trigger เรียก trigger
อือฮึ
skill
เกรดอะไรก็ได้
เรียก trigger อีกตัวมา
โอ้ใช้เคาน์เตอร์บาร์หมดเลยบัวเฮ้ย เคาน์เตอร์บาร์หมดบัวอ่ะ
ยังไงโซมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วไง
น่ากลัว ยังจะเลทิ้งจั่วอยู่
9,000 ข้าง
5,000ครับ
trigger มีทั้งหมด5ตัว 25,000 31,000 2 คิ
โนกะ
ฮิวพลังข้าง คีแวนพลังข้าง
สี่ทิ้ง พอวันจั่ว
อ่ะฮะ เฮ้ย
สี่ไงเอาสามหรอ
3
กลับไปใต้เด็กไปเลย
โอเค อันนี้ 19,000 29,000
อืม
ใช่ 2 3 โอเค
ไหว ไปเลยสแตนต่อ ซิกนี่
อ่ะฮะ
ชิป นะ นี่
เฮ้ยเมื่อกี้ฮิตนี่ว่ะลืมใช้ skill เลยไม่เป็นไร
ใส่เมดมันมาจริงปะเนี่ย
ใส
โอ้โห่ไม่น่าล่ะแม่เจ้าติดกัน
ติดกันเป็นละงมเลยฮะ
เออ ไปเล่นกับใครมาเนี่ย
ว่า เล่นกับเองอะแหละวี หาไม่ได้เลยกับใคร ตอนนี้ได้ไปเล่นกับใครที่ไหนแล้วเด็กนั้นน่ะ ความเก่งกาจสูง ก็เก่งแหละแต่มันเล่นยากไปนิดนึง ผิดข้าง หรือเปล่าเนี่ย
ถูกแล้ว
จริงอ่ะ
จริง
แม่งไม่น่าต่อกันเลย
สี่ใบหรือมากกว่ามือกี่ใบ
4 ใบ
เป๊ะ ความหนึ่ง
ทิ้ง บาย เลือกดิ
ผม
เฮ้ยจับก็จับเลยคำทำไม
เขาเรียกว่า หาแย้
ตีมือหักเลย
เงียบๆไปก่อน ห้ามป้องกันไป ชิวๆ ลงให้หมด ไปเผามีแต่ขี้ เข้าไหลวะเนี่ย
ก็25,000 28,000อันนั้นเห็นใบสี่ใบ
แล้วไม่ใช่ นี่ครบทั้งหมดเลย
ก็ตัว 2,000ไงบวก8,000นี่28,000
ก็สี่ อ่ะ28ไป
28,000 no guard no guard
เปิดเช็ค เซคันเช็คคีแวนพลังข้างนี้
อือฮึ5,000 van
ไอ้พลังข้างนี้ข้าง โชว์หน่อย
เลือก
ตัวมี ตัวไร อยู่ไปคุ้มเลย10ไอ้21,000วันกา
หมื่นเดียวครับได้ทิกหนึ่ง
ตีแวนเยอะ
ไม่กะ
ผ่านเลย
ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนี่
ใช่ใช่
มันกลับขึ้นมือ แซน ดอก มือเหลือ
1 2 3 4 5
ปกติมันเล่นมันต้องมือน้อยกว่าไม่ใช่เหรอนูบะ
โอ้
คำหนึ่ง
ผมไม่เคยตายบ้านละครั้งขนาดนั้น
คำนวณก่อนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ไม่ เล่นอย่างนี้แล้วต้อง search ปั๊มสอง search
อ๋ออันนี้คือเขาเอาใจคนดูอยากเล่นตัวนี้ให้โชว์ให้ดูใช่ไหม
มึงทิ้งซิงเซฟกูไปเมื่อกี้
มัน
ชัดเจนไหม ความสองติดชื่อบทวะติดชื่อ ถามแปลก
อ๋อก็อยากเล่นอยู่ใช่ไหมซิงอ่ะ
เออมันมึงทิ้งกูของกูไปเมื่อกี้ เอาขวดเลย3-1 2ชี้
เพอร์เฟกต์กาโต
เช็ค1 2 19,000 29,000 16,000
หมื่น หมื่น
จบ
จัว มือ
ใช้ได้ครั้งหนึ่งอ่ะ
เหลือสี่ ความหนึ่งก่อน ยัสโซ
คิดดีๆ
คิดดีแล้ว
จริงเหรอ
ก็จะเหลือสี่แล้วก็ใช้ skill นี่เหลือสองอ่ะ
ยังไงก็ได้
ผิดตรงไหน เอามือมา
อ่ะ ไม่ต้องคำหยิบไป
เงียบ ชิบ ตัวด้วย มือสองใบ
เอ้ยบาย
เออบาย เราไปไหน เป็นสี่เหมือนเดิมไป 28
เข้าเลย
พลังข้างจุ
ฮิวไม่มีหรอก <laughs> จบแล้วจบแล้วก็ นะ อย่างว่าแหละ Nubatama มันตัดเกมเนาะ ตัดแล้วสิ่งเซฟลง drop ไปเลย นะครับ
นึกว่าอยากเอาใจแฟนๆ
ก็
โชว์ความเก่งกาจของตัวนี้
ไลฟ์ไปแล้วใจเย็นๆเนี่ยอยากไลฟ์เป็นตัวอื่นบ้างอะไรบ้างก็มีโถ ก็จริงๆมันก็เก่งนะเพราะว่ามันก็กดดันค่อนข้างสูงมันตี 3-1 นี่ก็ต้นเกมนี่ก็ถือว่า ตัวเงินตัวทองใช้ได้เลยนะ
ห่วงนะ
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันกาดยากอ่ะมัน
ตัวเงินตัวทองแปลว่าอะไรอ่ะ
นั่นแหละแปลว่าตัวเงินตัวทอง นะมันกาดยากอ่ะจริงปะล่ะ
ใช่ใช่
มันกาดมันต้นเกมกาด 3-1 นี่คือเรื่องใหญ่มากนะ
พี่ให้ผมตอบอย่างนี้เดี๋ยวผมก็ตั้ง autopilot เหมือนวันนั้นหรอก
ก็คือมันต้องมี PG จริงๆอ่ะมันไม่มี PG แล้วมันอันนี้ไม่ได้เลยเนาะ
อ่าฮะ
มันต้องแบบต้นเกมนะครับมันก็ถือว่าเป็นแค่นึงที่กดดันต้นเกมได้แล้วกันในช่วงนี้เพราะว่ามีคิก็ถามว่าดีกับวิงกาวไหมก็แค่เรียกพวกไม่ได้นั่นแหละแต่ว่ามันเปลืองมือคอหน่อย นะครับก็อะไรขึ้นก็เลยนั้นนะครับสำหรับสายนี้นะครับนะส่วนนูบะก็เล่นได้แค่นั้นนะครับมันยังมีเด็กมันไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะครับรอภาคจีอีก
หมด หมดแล้วหมดทุกอย่างแล้ว
ใช่นะครับมันจัดได้สูงสุดของมันได้แค่นั้นนะครับโอเคก็วันนี้ครับสนุกสนุกนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ย้ำกด Subscribe เช่นเคยแล้วฝากเพจเราช่องเราไปกับไฟไทยไลฟ์ TRAP Channel ครับผมจะมีคลิป battle ดีๆอย่างนี้ไม่ดูแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJ ไม่กับบาซ่าชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปของเราผมสวัสดีครับ